ค่อยเดินนะอย่าเจอไก่ป่า ตอนนี้ ขุบหลุมแล้วนะครับ ก็จะดับไว้ประมาณนี้นะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาดักตุ่มหนึ่งวันนะครับก็มาดักตุ่มในป่าลึกนะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ดูที่เราจะต้องเดินขึ้นไปนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าผาหมดเลยนะครับ ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวัง ก็สลัก ถุงดอยคูป่าก็ต้องเดินประมาณนี้นะครับ ทางเลียดจะไม่ค่อยมี มีแต่ทางชัน ขบวนสูงทีเดียวถ้ามองลงไปข้างล่างก็จะประมาณนี้ ลงไปนุ่งเลยนะฮะ ก็ต่างกันนิดนึง มาไปเรื่อยๆ ถ้าใกล้ๆบ้างก็จะมีชาวบ้านดักหมดแล้วนะฮะก็เลยต้องเข้าป่าลึก เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงไก่ป่านะครับ ไก่ป่ามันร้องป่าไหนละ ดูนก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  โอ้ไก่ป่าเสียอยู่ข้างล่าง ใช่ไหม ค่อยเดินนะอย่าเจอไก่ป่า นี่แบบนี้กระรอกน่าจะมีนะครับ ดูรอยมากัด รอยมากัดยังไม่ไหม้อยู่นะครับ รอยกัด น่าจะเป็นกระรอกหรือเปล่า เดี๋ยวเอาไม้ใหญ่ดู โผล่ไปข้างบนแล้ว น่าจะโผล่ไปข้างบนนู่นนะ หมาไปละโอ้ มันเจอแล้วน่าจะหนูนะ โอ้ไก่ป่าอยู่ฝั่งนี้ทุกคน ถ้าไม่มีหมามาด้วยเราจะเรียกไก่ป่านะครับเพราะว่ามีหมามามันจะทำให้รบกวนไก่ป่าไม่กล้ามา ไปหาดักตุ่นดีกว่านะครับ มาไปแล้วนะไก่ป่าก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียง โอ้อยู่ข้างล่างนั้นทุกคน มีหมามาด้วยแบบนี้มัน น่าจะ ทำไม่ได้นะมีหมามาด้วยน่าจะรบกวน ไก่ป่าน่าจะหนีทีเดียว มาทีเราเรียกมามาเฉยนะ มาอยู่ข้างล่างนี่นะครับ ไป ก็ก็ โอ้ทุกคนชังมากนะฟันนี้ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ แต่ทำเดือก็จะประมาณนี้นะครับ เสียไก่ป่าหายเฉยนะครับ มันน่าจะได้ยินที่เราเดินมา มันก็เลย ต้องเงียบไว้นะครับ มาเดินไปต่อ โอ้โอ้ตรงนี้มาเจอแล้วนะทุกคน มาก็มาถึงเป้าหมาย นี่ไงรอยตุ่มนะฮะนี่คือรอยตุ่ม ดูมาเอาดีขึ้นมายังใหม่ๆอยู่นะครับ น่าจะตัวใหญ่ทีเดียว โอ้ ไอตัวนี้ ขุบหลุมแล้วนะครับ อันนี้ก็รอยตุ่ม ดูมีหลายหลุมทีเดียว ไก่ป่าเมื่อกี้เสียอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ มาเราจะดักตรงนี้ ดักตรงนี้สักที่นึง ดูหมา รู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงนี้ เหมือนมันรู้ด้วยนะครับ มาเราเตรียมกระดับ ดับตุ่มดีกว่า แต่แล้วเราก็ขุดเจอนะครับก็จะดักไว้ตรงนี้ที่หนึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะตอนด่านหลายๆที่ เพราะว่ามันเป็นหลุมที่มันเยอะมากนะฮะ ก็จะดักไว้ประมาณนี้นะครับ ใช้เหยื่อไปข้าวโพดนะครับ จะประมาณนี้นะเอาดีไว้ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างต่อนะครับ ว่าจะลงไปดูข้างล่างนู่นนะครับ น่าจะมีหลายที่ ว้าว เดี๋ยวเรามาระวังหน่อยทีเดียว ความใช่ไหม ไปดูดิ โอ้เหมือนใช่นะทุกคน โอ้ก็เจอฟันนี้ที่นึง ทำไมหลุมเยอะแท้ โอ้นี่ไง เจออีกแล้วนะครับ หลุมเยอะจัง อันนี้ก็จะประมาณนี้นะ มาเราขนดับอีกที่นึง มีหลายหลุมทีเดียว น่าจะหลุมนี้แหละ เราก็ดับอีกแล้วนะครับ เจ็บอีกที่นึง เดี๋ยวลงไปข้างล่างต่อนะครับ เพราะว่า บริเวณนี้เยอะดี โอ้ที่เรายืนหวาดเสียว กลิ่งลงไปข้างล่างนี่ไกลเลยนะครับ ข้างล่างลงนะครับ ลงไปแล้วทุกคน ว้าว สไลเดอร์ลงนะครับ ลงไปข้างล่างสไลเดอร์ยาวข้างล่างหนึ่ง ดูตุก ดูร่องรอยยังไม่ไหม้วะ ตัวนี้ก็ได้อยู่ ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ก็ยังมีอยู่นะโอ้บริเวณนี้เยอะ เยอะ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  เรามาขุดต่อนะครับ ดู หลุม หลุมก็จะ มีนิดเดียว มาดูดีร่องรอย เยอะนะครับ อันนี้ก็คือตุ่ม เยอะจัด อันนี้มันเพิ่งเอาดีสไลด์ลงมาใหม่ๆวะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็มี มาแล้วมาขุดหลุมนี้ต่อ อุ้ย หลุมมันก็อยู่บริเวณนี้นะครับ หลุมมาอยู่ตรงนี้นะ ก็ขุดไว้เสร็จไปที่เรียบร้อย บริเวณนี้ตุ่มเยอะมากนะดูดิ ฝั่งนี้ก็ใช่ฝั่งนู้นก็ใช่ ข้างล่างจะมีอยู่นะครับ มาเรารีบดับก่อนนะครับ ในที่เราดัก ก็อุบไว้ประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวไปดูหมา เห่าอะไรวะ มันได้อะไรกินวะ น่าจะหนุ่มนะครับโอ้หนุ่มนี่ มาเป็นหนุ่มนะครับน่าจะโดนไฟ เบ็ดไฟ ไฟป่ามาน่าจะหนีไม่ทันนะครับ ก็เลยดู ดูไฟป่า ไฟป่ามาหนูอาจจะหนีไม่ทัน เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันพรุ่งนี้อีกทีนึงนะครับก็เดินขึ้นเขามาเดิน ดักไว้บริเวณนี้ก็หลายที่อยู่นะครับ ก็วันนี้แค่นี้ไปก่อนนะครับพบกับพรุ่งนี้เช้าอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เราก็พอที่จะมาดูที่ดาตุงแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ก็ต้องเดินไปหน่อยนึงนะครับมาเดี๋ยวไปดูนะครับ ที่ดาตุงเราก็ดับฝั่งนู้น ต้องเดิน ข้างเหวตรงนี้ ของข้าที่ไกลอยู่นะครับ แต่แถวนี้หวังว่าน่าจะไม่มีใครมาดักตุ่งนะครับ โดยที่ ค่อนข้างห่างไกลนะครับ เพราะสถานที่ก็จะประมาณนี้ มาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะครับ ก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับ อันนี้เรายังไม่รวมตอนที่เราเดินขึ้นมานะครับ มาใกล้ที่เราจะถ่ายทีเดียว แล้วก็ดักไว้ขนาดนี้ บริเวณก็เดินอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าผา คล้ายๆเหวนี่ครับ มองขึ้นไปครับผม ไกลทีเดียว มาเดี๋ยวค่อยๆเดินนะครับ ทุกคนเราก็มาเจอดอกดินด้วยนะครับ เราก็มาเจอดอกดินด้วยนะครับ โอ้ดอกดินครึ่งแล้วล่ะก็อันนี้นะครับดอกดิน เริ่มจะครึ่งแล้ว มันน่าจะครึ่งใหม่ๆแบบถ้าครึ่งใหม่ๆ ส่วนมากคุณจะชอบกินนะฮะ นี่ดอกดิน เจออันเดียวแล้วไม่เอานะครับ ถ้าเยอะเราก็จะเก็บ ถ้าอันเดียวเราไม่เอานะครับก็กินดิกได้นะครับ มาเดี๋ยวกินดิกให้ดูนะครับ รสชาติจะออกเกือบเปรี้ยวเกือบหวาน จะกลิ่นดอกดินแบบว่าหอมๆนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้ ร่องรอยที่เราขุดเมื่อวานนะฮะก็จะดักไว้ตรงนี้ ดักไว้ตรงนี้นะครับ มาแล้วค่อยๆเปิดมา ถ้าไม่โดนเราก็ปล่อยไว้ที่เดิม ลงมาแหละ ไม่โดนทุกคน มันไม่โดนนะครับ ไม่โดนแล้วก็ปล่อยไว้เหมือนเดิม ต้องมาดูอีกรอบหนึ่ง แล้วคันนี้ก็ไม่โดนนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูข้างล่างต่อ ก็ดูไปสองที่ไม่ได้สักตัว เดี๋ยวลงไปข้างล่างต่อนะครับ ที่เราลงไปสไลเดอร์ลงไปดีกว่านะ นี่สไลเดอร์ อันตราย ค่อยๆเดินลงไปดีกว่า หมอลงก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าหมอครึ่งมา ก็จะประมาณนี้ เมื่อกี้เราดักไว้ที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ก็เอามาทั้งหมดหก หกที่ดูนะว่าจะได้หรือเปล่า มาเลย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  ขานี้ก็ที่ที่สาม ที่ที่สาม อืม ก็ไม่ดงนะครับ ที่ที่สามก็ไม่ดู เหลือสามที่นะไม่รู้ว่าจะมีลุงหรือเปล่า มาเดี๋ยวเราลงไปต่อนะครับ บริเวณนี้อันตราย ก็ล่องรอยตุ่มข้อข้างเยอะนะฮะ ดักตัวนี้มาตรงนี้ นี่นะ เม็ดข้าวโพดยังมีเลย คอยฝึก มันจะสไลด์อย่างเดียวนะฮะ โอ้ดีมันเข้าไป ดูใกล้ๆหน่อย คราวนี้งม อืม มันไม่ได้อะไรเลยทุกคน ดูดิ โอ้เหมือนดงนะทุกคนแต่ว่ามันลุกเฉย ดูโขงจะมีอยู่นะ นี่ มันน่าจะลุกนะครับ ดูรอยเลือดนิดเดียว อันนี้คือโขงหนุ่มนะ ลุกเฉย มาเดี๋ยวเราดักใหม่นะครับ พอเราดักไว้เสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ โดยที่มันดมไปว่าน่าจะดูแค่ข้างนิดเดียวนะมันก็เลยลุก ก็เหลือที่สุดท้ายนะฮะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ที่สุดท้ายจำที่ไม่ค่อยได้นะข้างล่างนุ่งเลย ข้างล่างนุ่งนะฮะ ก็ดูร่องรอยค่อนข้างเยอะนะฮะ น่าจะมีหลายตัว ตรงนี้เมื่อวานที่เราดักเอาน่าจะตรงนี้แหละ แล้วนะครับ ไม่รู้จะลงมาที่สุดท้าย อืมมันยังไม่ลง พลาด ก็สรุปรอบนี้ไม่ได้สักตัวนะฮะเดี๋ยวมาดู อี พี สองนะฮะว่าจะได้หรือเปล่า ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะฮะโดยที่ไม่ได้ตุ่งสักตัวนะครับ เดี๋ยวมาดู อี พี สองต่อนะครับสวัสดีครับ